หรือจะมีข่าวดี เจเจตอบแบบนี้ หลังถูกถามถึงบ้านเรือนหอ ราคา สิบ ล้าน เป็นอีกคู่ที่น่ารักสุดๆ และคบกันมานานจนเป็นขวัญใจของใครหลายๆคน สำหรับ เจเจ ต้าหนิง เจเจ กฤษณภูมิพิบูลสงครามและต้าหนิง กัญญาวีสองเมือง นอกจากจะเป็นแฟนกันแล้วในตอนนี้ ทั้งคู่ยังจับมือกันเปิดบริษัทในชื่อว่า คูป เอนเตอร์เทนเมนต์ โดยมีวุฒิอนุวัฒน์บิ๊กบอส โฟโนล็อกเป็นหุ้นส่วนและที่ปรึกษาด้วย และล่าสุดทางด้านของเจเจได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ได้ซื้อบ้านในราคา แปด หลักหรือประมาณ สิบ ล้าน ซึ่งก็ได้ปรึกษากับคุณแม่ ส่วนต้าหนิงเองก็มีปรึกษากันบ้าง หลังจากนั้นถูกจี้ถามว่า บ้านหลังนี้ใช่เรือนหอหรือไม่ เจเจก็ตอบได้ไม่เต็ม ทั้งยังบอกว่าขอดูอีกทีเมื่อถึงวันนั้น เอาเป็นว่ามารอลุ้นข่าวดีของทั้งคู่กันค่ะ